TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ต่างชาติพูดแบบนี้ ชัดเลย อยู่เมืองไทยมานานแล้วแน่นอน สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเดินทางไปอาศัยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็คือ เรื่องของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นในตอนที่เราไปอยู่ใหม่ๆ เราก็มักจะรู้สึกแปลกๆกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา เห็นอะไรก็แปลกหูแปลกตาไปหมด แล้วเราต้องไปอยู่นานแค่ไหน เราถึงจะเริ่มรู้สึกได้ว่า เราอยู่ที่นั่นนานมากแล้วนะ และสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นเครื่องชี้วัดสำหรับเรื่องนี้ได้ก็คือ ความเคยชิน อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ เป็นคลิปของคู่รักจากออสเตรเลียอย่างคุณแฟรงค์และคุณซาร่า คู่รักคู่นี้เข้าๆออกๆประเทศไทยมาหลายรอบแล้ว และคาดว่าน่าจะได้สัมผัสกับวิถีไทยมาพอสมควร และได้ทำคลิปบอกเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาเห็นจนชินในเมืองไทย ไปโพสต์เอาไว้ในช่อง YouTube Frank and Sarah ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา คลิปนี้ยอดวิวอาจจะยังไม่มากนัก เพราะว่าจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ เพิ่งจะมีการรับชมจากทั่วโลกไปเพียงแค่ 2,000 กว่าวิวเท่านั้น คุณแฟรงค์และคุณซาร่าเริ่มต้นคลิปของพวกเขาด้วยการบอกว่า พวกเขาได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งที่เว็บ Reddit ซึ่งโพสต์ถามเอาไว้ว่า คุณรู้ตัวว่าคุณอยู่เมืองไทยนานแล้วตอนไหน คุณแฟรงค์และคุณซาร่าบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก พวกเขาจึงเอามาทำเป็นคลิปนี้ และคุณซาร่าก็ยกขวดยาดมขึ้นมาสูดเข้าไปหนึ่งลมหายใจ ส่วนคุณแฟรงก์ก็ยกยาดมแบบหลอดขึ้นมาดมด้วยเหมือนกัน คุณแฟรงค์และคุณซาร่าบอกว่า นี่แหละคือสิ่งแรกเลย ยาดม เมื่อคุณอยู่เมืองไทยนานๆ คุณจะพกยาดมติดตัวไปทุกๆที่โดยที่ไม่รู้ตัว และมันก็หาซื้อได้ง่ายมาก เพราะว่ามีขายตามร้านค้าทั่วไป แม้แต่ใน 7-Eleven ก็มีขายด้วยเช่นกัน เรื่องที่สองที่คุณแฟรงค์และคุณซาร่าคิดได้ก็คือ สารพัดซองซอสและเครื่องปรุงที่แถมมาตอนซื้อของกิน ทั้งซอสมะเขือเทศ น้ำตาล เครื่องเทศ พริก คุณแฟรงค์และคุณซาร่าบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่สั่งอาหารกลับบ้าน คุณจะได้รับซองซอสเต็มไปหมด ถ้าสั่งพิซซ่าก็อาจจะได้ซอสมะเขือเทศมากถึง 20 ซอง ซึ่งมันอาจจะมากเกินไปด้วย เนื่องจากเขาไม่ได้กินเลย บางส่วนก็เก็บไว้ใช้ต่อ บางส่วนก็ทิ้งไป จากนั้นคุณแฟรงค์และคุณซาร่าก็เดินไปตามถนนและถ่ายให้เห็นสายไฟตามเสาไฟฟ้า และพวกเขาก็บอกว่า นี่แหละ เรื่องที่3ที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้ว สายไฟพันกันเป็นรังนกอยู่ตามเสาไฟ คุณแฟรงค์และคุณซาร่าบอกว่า ตอนที่พวกเขามาเมืองไทยใหม่ๆ และได้เห็นสายไฟแบบนี้ พวกเขาถึงกับร้องฮะ แต่ตอนนี้พวกเขากลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะได้เห็นในแต่ละวันไปแล้ว คุณแฟรงค์และคุณซาร่าพากันไปนั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้สั่งเบียร์กับน้ำแข็งมานั่งดื่มด้วยกัน และพวกเขาก็บอกว่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้ว ในบางครั้งเบียร์ที่คุณได้นั้นไม่เย็น แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าที่เมืองไทยมีน้ำแข็ง และมันก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆสำหรับเมืองไทยในการดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็ง ตอนที่พวกเขามาถึงเมืองไทย พวกเขาตกใจมากกับเรื่องนี้ เพราะว่าที่บ้านของพวกเขาไม่ได้ดื่มเบียร์แบบนี้ แต่พออยู่ไปนานๆ นานขึ้นนานขึ้น พวกเขาก็เริ่มที่จะชอบการกินเบียร์กับน้ำแข็งแบบนี้แล้ว เรื่องที่ 5 เรื่องการออกเสียง คุณแฟรงค์และคุณซาร่ายกตัวอย่างเบียร์ที่พวกเขาสั่งมาดื่ม ถ้าเป็นที่บ้านของพวกเขาจะออกเสียงว่าแช้ง แต่ในประเทศไทยจะออกเสียงว่าช้าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ตลกสำหรับพวกเขาอยู่เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ต้องพยายามออกเสียงตามคนไทยให้ได้ เพราะว่าจะช่วยให้พวกเขาสื่อสารกับคนไทยได้ดีขึ้น ในระหว่างที่คุณแฟรงค์และคุณซาร่ายังนั่งอยู่ที่ร้านอาหาร ก็มีน้องๆมาถามว่าจะสั่งอะไรเพิ่มไหม พวกเขาก็เลยสั่งเบียร์ ข้าวผัด และผัดกะเพรา โดยบอกว่าใส่พริกแค่2เม็ด และพวกเขาก็บอกว่าเรื่องพริกคือเรื่องที่6ที่พวกเขานึกได้ ถ้าอยู่ในเมืองไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว คุณจะรู้ได้เองว่า เวลาสั่งอาหารคุณจะสั่งยังไง หรือใส่พริกกี่เม็ด หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว คุณแฟรงค์และคุณซาร่าก็พากันเดินเล่นไปเรื่อยๆ จนมาถึงบาร์แห่งหนึ่ง พวกเขาได้ชวนกันเล่นพูลและบอกว่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือสนใจการเล่นพูลหรือสนุกมาก่อนหรือไม่ แต่เมื่อมาถึงเมืองไทยแล้ว คุณจะกลายเป็นนักสนุกเกอร์ตัวยงไปแบบไม่รู้ตัว หลังจากที่เล่นพูลเสร็จแล้ว คุณแฟรงค์และคุณซาร่าก็พากันไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่น ในตอนที่ซื้อของเสร็จและเดินออกมาที่หน้าร้าน พวกเขาบอกว่าเมื่ออยู่ในเมืองไทย เวลาออกจากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี เพราะรถมอเตอร์ไซค์จะใช้ทางเท้าเป็นถนนสำหรับพวกเขา และมันก็เป็นแบบนี้เกือบทุกที่ในเมืองไทยซะด้วย ในตอนท้ายคลิปคุณแฟรงค์และคุณซาร่าได้บอกว่า สิ่งที่เขาสองคนพูดมาทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย ที่เขาสองคนสัมผัสได้เมื่ออยู่ที่เมืองไทย ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันก็ได้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ปืนฉีดก้น คุณซาร่าบอกว่ามันเหนือกว่า มันดีกว่ากระดาษชำระแบบคนละโลกเลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แล้วก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคุณ และคุณจะรู้ว่าคุณอยู่ในประเทศไทยนานเกินไปแล้วก็ต่อเมื่อ คุณสามารถข้ามถนนได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องกังวลกับรถที่วิ่งไปมา เมื่อพ่อค้าแม่ค้าริมถนนหรือร้านนวดสัมผัสได้ว่า คุณไม่สนใจสินค้าหรือบริการของพวกเขาแน่ๆ และพวกเขาก็ไม่เข้ามาเซ้าซี้คุณ คุณไม่รู้สึกแปลกใจอีกต่อไป ที่ได้เห็นคนหยุดยืนเคารพเพลงชาติตอน 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา หรือลุกขึ้นยืนในโรงภาพยนตร์ และผมก็มั่นใจว่าคุณจะเจอเรื่องใหม่ๆมากกว่านี้อีก ซึ่งมันจะช่วยทำให้คุณรู้ว่า คุณอยู่เมืองไทยนานแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยาดมกับยาหม่อง มันใช่เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็ง คือหนึ่งในเรื่องที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไป มันคืออะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณกินผัดกะเพราบ่อยๆเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าคุณอยู่เมืองไทยนานแล้วเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องของปืนฉีดก้น ฉันเห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่ง และฉันก็ได้หามันมาติดตั้งไว้ในห้องน้ำที่บ้านของฉันในซิดนีย์เรียบร้อยแล้วด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณจะรู้ว่าคุณอยู่เมืองไทยนานเกินไปแล้ว ก็ตอนที่คุณไม่เหลือเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณรู้สึกหนาวในตอนที่อุณหภูมิแค่ 24 องศาเซลเซียส เมื่อคุณใส่แต่รองเท้าแตะเดินไปได้ทุกที่ เมื่อคุณเลิกแปลงราคากลับมาเป็นสกุลเงินบ้านเกิดของคุณเองเพื่อเทียบราคา และสุดท้าย เมื่อคุณคิดถึงบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ผมได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่ประเทศไทย เขาไปอาศัยอยู่ที่นั่นได้ 2-3 ปีแล้ว และสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ เขากำลังพูดภาษาอังกฤษติดทองแดงกับผมโดยที่เขาไม่รู้ตัว และลูกสาววัย 8 ขวบของผมก็พูดติดตลกว่า ตอนที่เราเดินขึ้นไปบนทางเท้า เราต้องมองทั้งซ้ายและขวาเลยนะ มอเตอร์ไซค์มันเยอะจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณพูดถึงยาดม ผมนี่หัวเราะกากทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณเริ่มพูดคำว่า 7-Eleven บ่อยขึ้น และมีคำว่าค่ะ หรือครับอยู่ท้ายประโยคเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าคุณเริ่มจะอยู่เมืองไทยนานแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อซื้อกาแฟจาก 7-Eleven คลิปนี้แอดเอาความคิดเห็นจาก Reddit มาเสริมด้วยนะ เริ่มจากเมื่อคุณยอมรับเบียร์ที่ไม่ค่อยเย็นได้โดยที่ไม่บ่น เพราะคุณรู้ว่ามีน้ำแข็งอยู่ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณจู้จี้จุกจิกกับการสั่งส้มตำของคุณว่าต้องใส่พริกกี่เม็ด ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อตัวของคุณได้กลายเป็นสีขาว เพราะคุณออกไปข้างนอกเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณเริ่มชินกับการดึงชายเสื้อของคุณขึ้นมาอยู่เหนือพุง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณมีถังน้ำขนาด 5 ลิตร แล้วไปใช้ตู้กดน้ำแบบหยอดเหรียญ ทั้งๆที่คุณกำลังสงสัยในเรื่องของคุณภาพน้ำ แต่คุณก็ยังใช้มันอยู่ดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณเอื้อมมือไปข้างหลังตอนเข้าห้องน้ำเพื่อจะหยิบปืนฉีดก้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไม่โกรธเมื่อมีคนขับรถสวนมาบนถนนที่เป็นแบบวันเวย์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณรู้ว่าร้านไหนที่ขายเหล้าเบียร์ให้คุณได้ในเวลาห้ามขาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณเริ่มคิดถึงข้อดีของการกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของคุณเอง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ เมื่อคุณสามารถนอนได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ